รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้แหละค่ะ ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง Modern Nine ที วี กับแนนกรองแก้วชัยกฤษค่ะ คุณผู้ชมคะเวลาที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานกลางแจ้งอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยนะคะ แนนเชื่อว่าถ้าได้ดื่มน้ำเย็นสักแก้วเนี่ยคงจะทำให้เราสดชื่นไม่น้อยเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นนี่ค่ะ คุณน้องขาขอแก้วหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ น้ำอ้อยแช่เย็นหวานธรรมชาติแบบนี้นี่นะคะ รับรองว่าจะทำให้เรามีแรงสู้ต่อแน่นอนค่ะ ที่สำคัญมีประโยชน์ต่างจากน้ำอัดลมธรรมดาทั่วไปด้วยนะคะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าน้ำอ้อยที่เราดื่มกันทุกวันนี้มาจากพันธุ์อะไร และที่สำคัญน้ำอ้อยแบบนี้เนี่ยนะคะ จะสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างไรบ้าง และนอกจากนำมาทำเป็นน้ำอ้อยคั้นสดแล้วยังสามารถแปรรูปไปได้อีกหลายผลิตภัณฑ์ทีเดียว วันนี้แนนจะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามช่วงสืบสานพระราชปณิธานเจ้าฟ้ากันก่อนค่ะ โครงการศึกษาทดลองด้านพืชเพื่อส่งเสริมอาชีพเป็นอีกหนึ่งแหล่งการเรียนรู้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเพชรบุรีกรมวิชาการเกษตรได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาพื้นที่ในโครงการศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีให้เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาด้านการเกษตรกรรมและแก้ไขปัญหาความเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อมและธรรมชาติซึ่งเกิดจากการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอันไม่คำนึงถึงอนาคตและขาดวิชาการเพื่อให้สามารถทำการปลูกพืชชนิดต่างๆได้
กรมวิชาเกษตรโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรเพชรบุรีเนี่ย เราทำงานวิจัยสนองพระราชดำริซึ่งพระองค์ท่านมีพระราชดำริให้ผลิตเมล็ดพันธุ์สองชั้น ซึ่งหมายความว่าเมล็ดพันธุ์ลูกผสมที่เกษตรกรสามารถไปต่อพันธุ์ได้เองนะครับซึ่งเริ่มแรกเนี่ยก็จะมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีกรมวิชาเกษตร และก็มีวิทยาลัยเกษตรเพชรบุรีนะครับร่วมกันดำเนินการโครงการนี้นะครับและจากนั้นก็เป็นกรมวิชาเกษตรรับผิดชอบโดยตรงในพระราชดำริครั้งที่สองเนี่ยพระองค์ท่านก็บอกว่าน่าจะเป็นพันธุ์พืชพื้นเมืองนะครับซึ่งเป็นพันธุ์ดีอยู่เดิมซึ่งมีลักษณะการต้านทานโรคแมลงต้านทานต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาทำเป็นลูกผสมกับพันธุ์ลูกผสมพันธุ์ดีที่เรามีอยู่ใน โครงการนี้นะครับ
ภายในพื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ไร่แห่งนี้นะคะ มีการจัดแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆ เพื่อศึกษาทดสอบพันธุ์พืชพันธุ์ดีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และความต้องการของเกษตรกร พร้อมทั้งดำเนินการผลิตเมล็ดพันธุ์ ท่อนพันธุ์ และต้นพันธุ์ เพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรค่ะ
ก็เราจะมีงานหลักๆอยู่นะคะสองส่วนคืองานทดสอบพันธุ์พืชและระบบการผลิตที่ปลอดภัยนะคะเราก็จะมีทดสอบพันธุ์พืชไร่นะคะ เอาพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังนะคะข้าวโพดถั่วลิสงถั่วเขียวนะคะ เอามาปลูกทดสอบแล้วก็แนะนำขยายผลให้กับเกษตรกรนะคะวิธีการปลูกจนถึงเมล็ดพันธุ์นะคะแล้วก็งานทดสอบพันธุ์พืชผักนะคะก็จะมีพันธุ์พืชผักมาปลูกหมุนเวียนนะคะไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ งานที่สองคืองานขยายพันธุ์พืชเราก็จะมีเมล็ดพันธุ์ท่อนพันธุ์กิ่งพันธุ์นะคะซึ่งเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราจะมีพันธุ์พืชที่ทำมาตั้งแต่ปีปรับปรุงพันธุ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนได้พันธุ์ที่นิ่งนะคะก็คือพันธุ์มะเขือเทศสีดาห้วยทรายนะคะ พริกหัวเรือห้วยทรายแล้วก็กระเจี๊ยบเขียวมรกตแล้วก็มีฟักทองแล้วก็บวบเหลี่ยมนะคะ ซึ่งเป็นห้าพืชหลักที่เราผลิตเพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะคะ แล้วก็จะมี ท่อนพันธุ์ อย่างมันสำปะหลังนะคะของกรมวิชาการเกษตรของเรานะคะแล้วก็มี หม่อนนะคะ พันธุ์เชียงใหม่ซึ่งเป็นพันธุ์กินสดนะคะแล้วก็มี แคแล้วก็ที่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วเราแจกไม่มากมายคือมะรุมอินเดียพระราชทานนะคะ
นอกจากงานด้านผลิตเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าพันธุ์ชนิดต่างๆแล้วนะคะ ยังดำเนินการรวบรวมพันธุ์พืชพื้นเมือง พร้อมทั้งดูแลรักษา เช่น ต้นเพกา ต้นตาล และขยายพันธุ์พืชพระราชทาน เช่น มะรุมอินเดีย รวมถึงพืชที่เป็นไปตามความต้องการของเกษตรกร เช่น มะนาวในวงบ่อค่ะ
เรามองว่าเออตรงเนี้ยสามารถเป็นแปลงต้นแบบให้เกษตรกรเข้ามาดูเรื่องเกษตรผสมผสานนะคะแล้วก็เป็นการอนุรักษ์พืชพื้นเมืองนะคะไม่ว่าจะเป็นตาลโตนดก็ดีหรือว่าเป็นชมพู่ก็ดีนะคะมะม่วงก็ดีเกษตรกรเข้ามาดูนะคะก็จะดูเรื่องทั้งเรื่องเอ่อพืชพื้นเมืองนะคะว่าเออมันมีความสำคัญยังไงแล้วก็เรื่องการที่เราปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยจากสภาพที่เป็นดินทรายนะคะความอุดมสมบูรณ์ต่ำเนี่ย จะได้ให้เกษตรกรเห็นว่ามันสมบูรณ์ได้เพราะว่าเราใช้เรื่อง การปรับปรุงบำรุงดินแล้วก็การปลูกพืชหมุนเวียนนะคะ
ในส่วนของความรู้สึกของ ผมนะครับที่ได้มาทำงานพระราชดำรินะครับเนื่องจากผมเคยทำพระราชดำริ ศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพานมาสามปีนะฮะแล้วก็มาทำ ที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายอีกหกปีนะฮะก็เป็นความภูมิใจที่ว่าได้รับใช้สนองพระราชดำริพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านนะครับโดยเฉพาะ การขยายผลนะครับเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าเกษตรผสมผสานหรือทฤษฎีใหม่นะครับของพระองค์ท่านทุกๆภารกิจของพระองค์ท่านนะครับได้ตอบสนองและก็ได้สามารถนำพันธุ์พืชพันธุ์ดีของกรมวิชาเกษตรนะไปขยายผลให้เกษตรกรได้ใช้ประโยชน์จริงนะครับและตอบสนองพระราชดำริของพระองค์ท่านที่ว่าเกษตรกรสามารถต่อพันธุ์เองนะครับไม่ต้องไปซื้อพันธุ์จากภาคเอกชนครับ
ปัจจุบันอุตสาหกรรมอ้อยคั้นน้ำเป็นอุตสาหกรรมที่น่าสนใจนะคะแล้วก็มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วค่ะอีกทั้งการนิยมบริโภคน้ำอ้อยสดของคนไทยก็เพิ่มมากขึ้นพันธุ์อ้อยคั้นน้ำที่เกษตรกรใช้ปลูกกันมานานกว่า สามสิบ ปีได้แก่พันธุ์สิงคโปร์ซึ่งมีปัญหาอย่างรุนแรงจากการเป็นโรคลำต้นเน่าแดงอีกทั้งยังเป็นพันธุ์ที่ไม่เหมาะสมในการไว้ต่อกรมวิชาการเกษตรโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรีจึงได้มีโครงการวิจัยและพัฒนาพันธุ์อ้อยคั้นน้ำเพื่อให้ได้พันธุ์อ้อยคั้นน้ำที่สามารถทดแทนอ้อยคั้นน้ำพันธุ์สิงคโปร์อันเป็นการรองรับอุตสาหกรรมคั้นน้ำที่จะมีการขยายตัวต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะและแปลงอ้อยที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คืออ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี ห้าสิบ ค่ะซึ่งอยู่ในพื้นที่ของบริษัทไร่ไม่จนจำกัดเป็นการร่วมทุนกันของกลุ่มเกษตรกรชาวไร่อ้อยในตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะผลผลิตที่ได้จากอ้อยเนี่ยนะคะเขาก็จะนำไปทำเป็นน้ำอ้อยสดพาสเจอไรส์ส่งจำหน่ายไปทั่วประเทศเลยนะคะฟังแบบนี้แล้วน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมที่กลุ่มเกษตรกรสามารถนำเอาองค์ความรู้ที่ได้จากงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรไปต่อยอดเชิงธุรกิจจนประสบความสำเร็จแต่ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเส้นทางการทำธุรกิจนะคะแนนจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอ้อยพันธุ์นี้ให้มากขึ้นกันก่อนค่ะกับสุพรรณบุรี ห้าสิบ ค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีค่ะน้องแนน
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือผอ.จารินีจันคำนะคะผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรีซึ่งเดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะถามผอ.ก่อนเลยดีกว่าค่ะถ้าพูดถึงอ้อยคั้นน้ำเนี่ยทุกวันนี้เกษตรกรเขานิยมปลูกพันธุ์อะไรกันมากอะคะ
ค่ะ ถ้าปัจจุบันนี้พี่คิดว่าก็ต้องเป็นพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบนะคะ
ค่ะ
ที่ว่าตอนนี้เรามีแพร่กระจายไปทั่วเกือบจะทั่วประเทศแล้ว
เพราะอะไรเกษตรกรถึงนิยมพันธุ์นี้อะคะ
นี่ เพราะว่าเขามีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับการเป็นอ้อยคั้นน้ำ
อืม
สีเขาสวยสีถูกตลาดถูกใจตลาดก็คือเป็นสีเหลืองอมเขียว
ค่ะ
แล้วก็สีเนี่ยคงสภาพได้นานถ้าเราอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเขาทรงสภาพถึงได้ถึงเกือบอาทิตย์
อ
ยังคงยังคืงสีเดิมแล้วก็รสชาติหวานกำลังพอดีมีกลิ่นหอม
ม ค่ะ ถ้าพูดถึงลักษณะเด่นของพันธุ์สุพรรณบุรี ห้าสิบ เนี่ยนะคะลักษณะเด่นของพันธุ์นี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ลักษณะเด่นเลยเนี่ยนะอันนี้เขาจะทนทนโรคปลูกง่ายดูแลรักษาง่ายทนโรคโรคเอ่อที่ร้ายแรงของพันธุ์ดั้งเดิมที่เกษตรกรเคยใช้มาเนี่ย
ค่ะ
คือโรคลำต้นเน่าเน่าแดง
ค่ะ
ซึ่งเป็นโรคร้ายแรงของอ้อยคั้นน้ำอันนี้ของเราเนี่ยต้นจะทนทานปลูกเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นโรคสักประมาณสักแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองขณะที่พันธุ์ดั้งเดิมที่ใช้มาเนี่ย เป็นโรคถึงเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็การดูแลรักษาง่ายนะคะการแตกกอดีให้ผลผลิตน้ำอ้อยสูง
ค่ะ
นะ
ซึ่งซึ่งการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ให้ให้ดีขึ้นเพื่อให้เกษตรกรนำไปใช้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรของสุพรรณบุรีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าศูนย์เราพี่ขอย้อนไปนิดนึงของตอนนี้ของกรมวิชาการเกษตรเองก็มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนโครงสร้างมาเรื่อยๆจากของเราเนี่ยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรีเดิมเนี่ยเราชื่อศูนย์วิจัยพืชไร่สุพรรณบุรีถ้าเราพูดศูนย์วิจัยพืชไร่สุพรรณบุรีเนี่ยหลายๆคนจะรู้จักทันทีค่ะทีนี้เรามาเปลี่ยนโครงสร้างของกรมเมื่อปี
ค่ะ รู้จักกันค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ค่ะ
มาเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรีเพื่อเพื่อให้รับผิดชอบภารกิจของกรมเพิ่มขึ้นนอกจากการวิจัยดำเนินงานวิจัยเฉพาะพืชไร่คือของอ้อยอ้อยซึ่งเป็นพืชหลักของเรามาดั้งเดิมเนี่ยเราก็จะเพิ่มเติมในส่วนของงานของกรมในเรื่องอื่นๆเช่นงานกำกับดูแลพระราชบัญญัติกรมที่กรมรับผิดชอบพวกนี้แล้วก็การดูแลพืชในพื้นที่เพิ่มยิ่งขึ้นการตรวจรับรองแปลงอะไรพวกนี้แต่เราก็ยังคงรักษางานยังคงดำเนินงานวิจัยอ้อยอยู่ซึ่งเรามีฐานพันธุกรรมมีพันธุกรรมของอ้อยอยู่อีกมากมายแล้วก็มีบุคลากรนักวิชาการที่เชี่ยวชาญด้านอ้อยเนี่ยดำเนินงานมานี้มาโดยตลอดเราก็จะไม่ทิ้งงาน
ค่ะ ค่ะ เรื่องของการพัฒนาอ้อยใช่ไหมคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้เราพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์มากี่ปีแล้วอะคะ
งานทางนี้ใช่ค่ะ ที่จริงของพันธุ์สุพรรณบุรี ห้าสิบ เนี่ยเราออกรับรองพันธุ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
โอ
เกือบ ยี่สิบปีแล้วนะคะแล้วก่อนที่จะได้พันธุ์ออกมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า
้ ค่ะ
สิบ ปีที่เราจะต้องพัฒนามา
อือฮึ
ก่อนหน้านั้นนะคะทีนี้ออกมาณขณะนี้แต่ว่าพันธุ์นี้นับว่าเป็นจุดเด่นมากที่เขายังคงลักษณะที่ดียังคงคุณสมบัติ
ค่ะ
เด่นต่างๆเนี่ยเขายังคงอยู่ครบถ้วน
ค่ะ
นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทางศูนย์เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเราก็พยายามตอนนี้เราก็พยายามหาพันธุ์ใหม่ๆเพื่อเพื่อจะมาไม่ใช่ทดแทนนะคะเพื่อให้มีเกษตรกรมีทางเลือกเพิ่มขึ้น
ให้ผอ.ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรดีกว่าค่ะในการต่อยอดนำงานวิจัยแบบนี้เนี่ยนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากของกรมวิชาการเกษตรไปใช้ประโยชน์เพื่อความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรนะคะ
ค่ะ ก็คือนอกจากว่าของของเราในกรมวิชาการเกษตรของเราเองเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเป็นพัฒนาถ้าเบื้องต้นเลยก็คือให้ได้พันธุ์พืชใหม่ๆพันธุ์พืชใหม่ๆให้มีคุณลักษณะที่
ค่ะ
ความตามต้องการของตลาดนะคะว่าตลาดต้องการยังไงผู้บริโภคต้องการยังไงหรือผู้ประกอบการต้องการยังไงเราก็จะทำให้ได้ตามลักษณะนั้นส่วนในเรื่องของการไปต่อยอดไปแปรรูปต่างๆเนี่ยจริงๆของกรมก็มีก็มีสำนัก แปรรูปอยู่ก็ส่วนหนึ่งอันนั้นก็จะมีทำอยู่ส่วนหนึ่งแต่เกษตรกรเองเนี่ยก็สามารถที่จะไปแต่ต่อยอดในลักษณะเป็นคล้ายๆว่าเบื้องต้นพื้นฐานที่ที่ไม่จำเป็นต้องใช้โรงงานไม่ต้องใช้เป็นโรงงานใหญ่ๆเครื่องมือเครื่องจักรกลใหญ่ๆทำแค่ถ้าเป็นงบนี่ก็ดั้งเดิมมาอยู่แล้วงบน้ำตาลงบอ้อยงบอะไรพวกนี้ที่ดั้งเดิมเนี่ยมีมาอยู่แล้วแล้วนอกจากนั้นที่อย่างสมมติเราเห็นว่าพวกน้ำปั่นอะไรต่างๆใช่ไหมคะเราก็มาปรับทำน้ำอ้อยเราก็ทำเป็นน้ำปั่นเป็นเกล็ดน้ำแข็งเป็นอะไรได้นะไปเพิ่มพอทำพาสเจอไรส์ก็สามารถเก็บไว้ได้นาน
ค่ะ อีกหนึ่งอย่างคือเวลาพี่น้องเกษตรกรดูทีวีดูรายการเราอยู่เนี่ยนะคะอู้แล้วเราจะเข้าไปหาองค์ความรู้แบบนี้ยังไงอ่ะจะเข้าไปติดต่อยากไหมคือติดต่อที่ศูนย์วิจัยในแต่ละพื้นที่ของของพี่น้องเกษตรกรเลยก็จะมีองค์ความรู้แบบนี้ให้หมดเลยไหมคะ
ค่ะ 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 ได้เลยค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยศูนย์ศูนย์วิจัยพืชไร่ศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรของกรมวิชาการเกษตรเองเนี่ยจะมีอยู่ทั่วประเทศครอบคลุมแล้วไม่ว่าเราจะสงสัยในเรื่องพืชไหนจะเป็นอ้อยหรือเป็นพืชอื่นๆของอ้อยเองเอ๊ะเราเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆสุพรรณอยู่ที่อื่น
ค่ะ ทำยังไง
ไปอยู่ไปอยู่ขอนแก่นเราก็มีที่ขอนแก่นนะคะเราก็มีที่เชียงใหม่ที่ระยองทางใต้ที่สงขลาเราก็มีครอบคลุมไปทั่วประเทศเราจะติดต่อที่ศูนย์ไหนก็ได้ของกรมวิชาการเกษตร
อ่า วันนี้ถือว่าได้ความรู้มากมายเลยนะคะแล้วก็ได้เห็นด้วยว่าภารกิจการทำงานของศูนย์วิจัยของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยมีหลายองค์ความรู้ที่พร้อมจะให้พี่น้องเกษตรกรไปต่อยอดเพื่อการประกอบอาชีพของตัวเองนะคะอย่างวันนี้มารู้เรื่องของสุพรรณบุรี
ค่ะ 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 อืม
ห้าสิบ นะคะเป็นอ้อยที่ผอ.บอกว่ารสชาติดีพันธุ์ก็ให้ผลผลิตที่ดีมากไม่เปลี่ยนเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรและที่ผอ.ทิ้งท้ายไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือมีหนึ่งเกษตรกรกลุ่มหนึ่งที่เขารวมกลุ่มกันแล้วก็สามารถต่อยอดนำเอางานวิจัยเนี่ยไปพัฒนาออกมาเป็นน้ำอ้อยพาสเจอไรส์แล้วก็เป็นอีกหลายผลิตภัณฑ์ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ ที่พี่น้องเกษตรกรนำองค์ความรู้ที่ได้เนี่ยจะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้ขอบคุณผอ.
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
มากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะแนนมาอยู่ที่โรงงานผลิตน้ำอ้อยพาสเจอไรส์ของบริษัทไร่ไม่จนจำกัดแล้วนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่นำอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี ห้าสิบ ของกรมวิชาการเกษตรมาต่อยอดในการดำเนินธุรกิจจนประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่ากว่าที่จะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยจะต้องผ่านอะไรมาบ้างเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับคุณสุธาทิพย์เหรียญทองผู้ช่วยผู้จัดการบริษัทไร่ไม่จนจำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณปิ่นนะคะคุณปิ่นคะกว่าที่บริษัทจะดำเนินมาถึงวันนี้ได้เนี่ยอยากให้เล่าประวัติให้ฟังว่าช่วงแรกเนี่ยเราเริ่มจากการทำอะไรก่อนนะคะ
ค่ะ ก็ช่วงแรกก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนชาวบ้านทั่วไปปกติ
ค่ะ
เริ่มเริ่มแรกเนี่ยจากครอบครัวเป็นครอบครัวเกษตรกร
ค่ะ
โดยการปลูกอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาลใหญ่
ค่ะ
ซึ่งโดยพื้นที่ที่มีอะค่ะจำนวนไร่ก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ไร่ แต่ว่าพอส่งเข้าโรงงานน้ำตาลใหญ่เนี่ยปีหนึ่งก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตครั้งหนึ่งก็จะได้เงินมาก้อนหนึ่งซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการค่าใช้จ่ายในบ้านในครอบครัวใช่ค่ะคุณพ่อก็เลยเริ่มแบบเออเรามีทุนเป็นวัตถุดิบตัวอ้อยอยู่แล้วนะเราจะพัฒนายังไงให้มันได้มูลค่าที่สูงขึ้น
ในครอบครัว ค่ะ
คุณพ่อก็เลยเออเอาตัว อ้อยที่มีอยู่อะค่ะไปทำเป็นอ้อยคั้นน้ำ
ค่ะ
โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าอ้อยพันธุ์นี้สามารถคั้นได้ไหม
อือฮึ
ลองผิดลองถูกมาปรากฏว่าลองคั้นดูปรากฏว่าเอามาตั้งสักพักหนึ่งอ้อยก็จะมีการเปลี่ยนสี
ค่ะ
จากสีที่เป็นเหลืองอมเขียวตามธรรมชาติของอ้อยสักพักก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่เข้มขึ้น
ค่ะ
แล้วถ้าผ่านไปวันหนึ่งก็จะทานไม่ได้เลยคุณพ่อก็เลยเดินเข้าไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนก่อน
ค่ะ
แล้วก็ไปขอพันธุ์ถามอาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านพันธุ์อ้อยโดยเฉพาะแกก็ให้เป็นพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ ในจำนวนที่จำกัด
ค่ะ
ซึ่งไม่เพียงพอต่อการที่มาขยายจำนวนของไร่ของคุณพ่อประมาณสองร้อยกว่าไร่ที่แจ้งไปอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาปลูกอยู่สักพักหนึ่งก็ไม่พอก็กลับไปที่เดิมอีก
อือฮึ
ที่เดิมก็มีจำกัดเหมือนกันก็เลยแนะนำไปที่
กรมวิชาการ
ภาค กรมวิชาการเกษตรค่ะ
อื ม
ก็ได้มาขยายที่บ้าน
เห็นความแตกต่างเลยไหมคะว่าน้ำอ้อยที่ได้จากพันธุ์พันธุ์เก่าที่เราใช้กับพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบเนี่ยสิ่งที่ออกมาความความต่างคืออะไรบ้างอะคะ
แตกต่างทุกอย่างเลยค่ะแม้กระทั่งกระบวนการปลูก
อา
เวลาปลูกต้องใช้กี่ข้อในการลงดิน
ค่ะ
แล้วถ้ามีแตกหน่อขึ้นมาแล้วจะได้หน่อเยอะหรือน้อยกว่าเดิมซึ่งพันธุ์อ้อยคั้นน้ำเนี่ยถามว่าลงทุนสูงกว่าอ้อยพันธุ์ที่เข้าโรงงานไหมลงทุนสูงกว่า
ค่ะ
แต่ว่าผล
ผลที่ได้
กำไรที่ได้ก็เยอะกว่า
นอกจากเราไปเอาพันธุ์มาจากกรมวิชาการเกษตรแล้วนอกจากนั้นองค์ความรู้อะไรอีกบ้างไหมอะคะที่ที่ทางกรมเอามาช่วยถ่ายทอดให้เรา
เยอะค่ะช่วงแรกๆก็ไม่ได้ปลูกแล้วประสบความสำเร็จเลยนะคะ
ค่ะ
อาจจะแบบเอ้ยทำไมตอมันถี่ แล้วข้อมันก็เล็กเราต้องทำยังไงเขาก็จะอธิบายว่าควรจะปลูกให้ห่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทุกอย่างถ้ามีติดขัดปัญหาเราก็จะ
เข้าไปที่กรมอืม
feedback กลับไปใช่ค่ะถามแล้วเขาก็จะแก้ไขให้เรา
แล้วต้องใช้เกษตรกรในพื้นที่นี้ด้วยไหมคะคือนอกจากของเราเองแล้วเราต้องใช้วัตถุดิบของเกษตรกรในพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยแฟรนไชส์เรามีประมาณร้อยกว่าสาขาแล้วถ้าเราทำปลูกอ้อยเฉพาะไร่ของตัวเราเองเนี่ยไม่เพียงพอแน่นอนเราก็เลยมีการขยายโดยเกษตรกรที่มีพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็มีกำลังมีความรู้ในเรื่องการปลูกอ้อยหรือไม่มีความรู้ก็ตามเราก็
ค่ะ ค่ะ
สอนได้ตั้งแต่กระบวนการทุกอย่างอุปกรณ์คุณมีไหมไม่มีเราก็ช่วยเหลือตั้งแต่แรกให้เลย
ค่ะ อืม ถ้าอยากจะให้ฝากไปถึงหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าจะทำยังไงควรจะทำยังไงให้ให้เกิดการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานวิจัยเรื่องอะไรต่างๆในแวดวงการเกษตรเนี่ยค่ะอยากเห็นอะไรอีกคะ
อืม อยากเห็นให้ที่วิจัยในเรื่องของการลดต้นทุนได้ผลผลิตที่มากขึ้น
ค่ะ
นะคะอันนั้นช่วยเกษตรกรได้เยอะเลย
อือฮึ
เนื่องจากทุกวันนี้ที่มีข่าวครึกโครมว่าเงินกู้เงินอะไรต่างๆนอกระบบซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้านอกระบบก็จะเป็นลูกค้าเกษตรกรซะส่วนใหญ่ถ้าภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยในส่วนนี้ได้มากขึ้นอาจจะแบบไม่ได้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในเกษตรกรทุกคนอย่างเงี้ยค่ะนิดๆหน่อยๆอย่างที่ว่ามีเงินสนับสนุน
นอกระบบอ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ให้เกษตรกรต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเองไม่งั้นไม่งั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
คือส่วนหนึ่งให้ทางรัฐช่วยเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย
ค่ะ
ค่ะสรุปแล้วก็คืออยากได้พันธุ์อ้อยที่แบบลดต้นทุน
อืม
ได้ผลผลิตที่มากขึ้นลงทุนน้อย
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือเป็นอีกอีกหนึ่งตัวอย่างที่วันนี้นะคะพามารู้จักกันกับบริษัทไร่ไม่จนจำกัดนะคะหนึ่งในผู้ที่นำเรื่องของงานวิจัยจากกรมวิชาการเกษตรเนี่ยมาต่อยอดกับพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี
ค่ะ
ห้าสิบ แล้วก็วันนี้เป็นธุรกิจที่เรียกว่าประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณปิ่นมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องเล่าข่าวเกษตรสัปดาห์นี้กลับมาพร้อมกับสาระความรู้ด้านวิชาการเกษตรที่เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมากรมวิชาการเกษตรได้เปิดเวทีสัมมนาวิชาการเรื่องบทบาทของกรดไขมันขนาดกลางจากน้ำมันมะพร้าวต่อสุขภาพณ ตึกกสิกรรมกรมวิชาการเกษตรโดยมีนางสาวเสริมสุขสลักเพชรรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานค่ะ การจัดเวทีสัมมนาในครั้งนี้ก็เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวให้แก่ผู้สนใจพร้อมทั้งแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เข้าร่วมงานอีกทั้งเป็นการรณรงค์ให้คนไทยหันกลับมาบริโภคน้ำมันมะพร้าวซึ่งจากผลงานของนักวิจัยพบว่าน้ำมันมะพร้าวไม่ได้ก่อให้เกิดโรคหัวใจอย่างที่คิดค่ะ
ขอเชิญทุกท่านเที่ยวชมงาน ยี่สิบเจ็ด ปีเทคโนโลยีชาวบ้าน มหัศจรรย์พันธุ์พืชทั่วไทย ณ ห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้น ห้า เซ็นทรัลลาดพร้าว ภายในงานท่านจะได้พบกับนิทรรศการ ยี่สิบเจ็ด พันไม้น่าปลูก นิทรรศการพันธุ์พืช มหัศจรรย์ทั่วไทย พร้อมทั้งร่วมช็อปสินค้าเกษตรชั้นดี และผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวง ซึ่งงานจะมีถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ
กรมวิชาการเกษตรร่วมกับสมาคมกีตาและสัตววิทยาแห่งประเทศไทยและสมาคมนักโรคพืชแห่งประเทศไทยขอเชิญนักวิชาการผู้สนใจเข้าร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติในหัวข้อการป้องกันกำจัดศัตรูผลผลิตเกษตรหลังการเก็บเกี่ยวครั้งที่ สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ณโรงแรม The Empress จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายน ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรและผู้สนใจร่วมงาน พืชสวนก้าวหน้าครั้งที่ สิบสาม หรือ ฮอเทค สองพันสิบสี่ ณ ศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรี ตำบลตะปอน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ภายในงานนะคะ จะได้พบกับหลากหลายผลงานวิจัยด้านพืชสวนที่น่าสนใจ และสามารถใช้เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพได้ อย่าลืมไปร่วมงานกันนะคะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า อ้อยคั้นน้ำที่เหมาะสำหรับปลูกเป็นการค้าเพื่อบริโภคคือพันธุ์ใด หนึ่ง สุพรรณบุรี ห้าสิบ สอง สุพรรณบุรี หกสิบ ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาที่ถามว่าการพัฒนาชีวพันธุ์แบคทีเรียบาซิลัสซับทิลิสสูตรผงใช้ในการป้องกันกำจัดโรคเหี่ยวของพืชชนิดใด คำตอบก็คือข้อหนึ่ง ขิงนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี ห้า ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรนอกจากจะมีขึ้นเพื่อแก้ปัญหาการผลิตพืชให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพตรงตามมาตรฐานแล้วนะคะยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆแล้วก็นำเอาองค์ความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อยกระดับความรู้ให้พี่น้องเกษตรกรในการเป็นกำลังสำคัญที่จะพัฒนาภาคการเกษตรของไทยต่อไปค่ะวันนี้หมดเวลาของก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรแล้วนะคะสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามเรื่องราวและสาระดีๆแบบนี้กันได้ใหม่นะคะขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง ไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง